สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบแปด มกรานะคะ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันค่ะ ข้อมูลมีดังนี้นะคะ หนึ่ง จ่ายค่าน้ำประปาได้รับใบส่งของ ทับ ใบกำกับภาษี ทับ ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ การบันทึกรายการค้านะคะ เป็นระบบบัญชีค่ะ จ่ายหนึ่งใบและบิลอีกหลายใบนะคะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันเลยค่ะ คลิกที่บัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ คลิกที่รูปเอกสารลงรายวันนะคะ โปรแกรมจะเข้ามาที่สมุดรายวันค่ะ ซึ่งจะมีเล่มเอกสารสมุดรายวันนะคะ จาก จี เจ เราเปลี่ยนเป็น กดลบค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็น พี ซี นะคะ สมุดรายวันจ่ายค่ะ กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ จะมีรายการสมุดรายวันเงินสดจ่ายอยู่สองรายการค่ะ เราจะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่นะคะ ใส่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่งห้าเก้า ค่ะ เรามาที่รายละเอียดนะคะ เราจะคีย์ค่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ค่ะ สำหรับรายละเอียดของรายการบัญชีเราจะไม่บันทึกนะคะ แต่เราจะเข้าไปบันทึกที่เอกสารการลงบัญชีใบเสร็จก่อนนะคะ เราจะกด เอฟ เจ็ด Link ค่ะ จะเข้ามาที่หน้าจอเอกสารลงบัญชีนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึกบัญชีนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ โปรแกรมจะให้เลือกกลุ่มเอกสารนะคะ เราจะทำการบันทึกค่าน้ำประปากันนะคะ ในที่นี้เราจะเลือก พี ไอ เอ็น วี ค่ะ เป็นซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะเข้ามาให้บันทึกรายการเอกสารนะคะ ประเภทเอกสารค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก บี อาร์ นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินบิลเงินสดซื้อนะคะ กดเลือกค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ในที่นี้คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ โปรแกรมจะดึงข้อมูลมาให้ค่ะ ลงมาที่เจ้าหนี้ค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกการประปานครหลวงนะคะ กดเลือกค่ะ ข้อมูลจะถามว่าใส่รหัสสาขาของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ในรายงานภาษีนะคะ กด yes ค่ะ รายละเอียดออกรายการภาษีนะคะ ด้านหน้าเราจะเติมค่าประปานะคะ ลงมาที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ในที่นี้คือ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ ประเภทนะคะ ใส่หนึ่งค่ะ คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการที่สองนะคะ คือจ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะกลับไปคีย์ข้อมูลกันต่อเลยค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลือกกลุ่มเอกสารนะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทของเอกสารนะคะ คือ บี อาร์ ค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ คือ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ วันที่โปรแกรมก็จะ running ให้โดยอัตโนมัตินะคะ มาส่วนของเจ้าหนี้ค่ะ ใส่จุด enter ค่ะ คือการไฟฟ้านครหลวงค่ะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะถามใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ในรายงานภาษีนะคะ กด yes ค่ะ รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ เราจะกดพิมพ์เพิ่มด้านหน้านะคะ คือค่าไฟฟ้าค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ คือ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ประเภทคือ หนึ่ง ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลถูกต้องนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กลับไปที่รายการที่สามนะคะ คือจ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แสงก็ได้นะเอง
กลับไปคีย์ข้อมูลกันต่อเลยนะคะ
เพราะว่าดูมืดๆแล้วมันจะตกตา ไม่ไม่มืดอะแต่แบบ
กดเพิ่มค่ะ
อ๋อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนไอ้นี่ใช่ป่ะ อืม แต่อัดไปเทปเดียว เออแต่ว่ามันแดง
เลือกกลุ่มเอกสารนะคะ ใน
แต่ว่ารายการที่สามเทปก็เทปใครเทปมัน
รายการนี้เราจะเลือก พี ไอ เอ็น ซี ค่ะ ธุรกิจบริการนะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะเลือก บี ยู ค่ะ เลขที่อ้างอิงค่ะ คือ สามแปดเก้าสี่ ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ โปรแกรมก็จะรันข้อมูลให้โดยอัตโนมัติค่ะ มาส่วนของเจ้าหนี้นะคะ กดจุด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกบริษัท ที โอ ที จำกัดค่ะ กดเลือกค่ะ รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ในที่นี้เราจะพิมพ์เพิ่มคือ ค่าโทรศัพท์ค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ประเภทนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ
ใช่
ข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ กด เอฟ สิบบันทึกค่ะ
เราบันทึกค่าไฟเสร็จใช่ไหมให้คลิก voucher นะ ไม่ต้องคลิก summary
ข้อมูลทั้งหมดก็จะมีสามรายการนะคะ
คลิก voucher แล้วเรากดเรา บรรทัดแรกจะเป็นค่าน้ำบรรทัดที่สองเป็นค่าไฟบรรทัดที่สามโอนสองได้แล้วใช่ไหมให้กด voucher
ต่อมาเรามากดที่ Voucher นะคะ
จะเป็น แต่ถ้าเรากด summary กด summary มันจะมันจะ
วันที่รายการก็จะรันมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ มาที่ช่องชื่อบัญชีค่ะ ในที่นี้คือค่าน้ำประปาค่ะ
มันจะเด้งไปเลยเราก็ต้องมาเปลี่ยน
จำนวนเงินด้านเดบิตนะคะ คือสองพันหนึ่งร้อย
โซ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องการชื่อของอันเนี้ยกับของมันเราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ เราขึ้นมาข้างบนแอดไลน์ปักเราใช้ห้าหก สี่สามแล้วก็สองพัน ทั้งหมดก็ได้ทั้งหมดภาษีซื้อภาษีซื้อจะอยู่ด้านเดบิต
รายการที่สองนะคะ
จะเป็นซื้ออยู่ด้านเครดิต
คือค่าไฟฟ้าค่ะ ยอดเงินทางด้านเดบิตนะคะ คือ สามพันหนึ่งร้อย ค่ะ รายการที่สามนะคะ คือค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงินนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ
แล้วเดบิต สีของชาตรีหลังจากนี้สังเกต
รายการที่สี่นะคะคือ ภาษีซื้อค่ะ จำนวนเงินคือ สี่ร้อยสี่สิบแปด ค่ะ รายการที่ห้านะคะคือเงินสดค่ะ จะเป็นจำนวนเงินทางด้านเครดิตนะคะ กด เอฟ สอง สมดุลค่ะ ข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ
ดูว่าทางเราเป็นอัลบั้ม
โปรแกรมก็จะขึ้นมาถามว่ายอดรวมจากหน้าเอกสารอ้างอิงนะคะ กด yes ค่ะ
ตามที่
ก็ถามให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด yes ค่ะ
อืม
เราไม่ต้องการบันทึกแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ การบันทึกบัญชีของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Cancel ค่ะ ขอบคุณค่ะ